สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ห่างหายไปยาวนานกับ Mary Housewife นะคะ อี พี นี้ส่งจะพาไปเที่ยวเกาะ Puerto Rico พร้อมกับเล่าเรื่องความเป็นมาของประเทศนี้ให้ฟังกันนะคะ ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยส่งเดินทางจากดีทรอยต์ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ก็ถึงเกาะนี้แล้วค่ะ Puerto Rico เป็นภาษาสเปนนะคะ แปลว่าเกาะแห่งความร่ำรวย ซึ่งเมื่อก่อนก็คงจะร่ำรวยไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะมีแต่เมืองแถบยุโรปเนี่ยอยากจะเข้ามาครอบครองทั้งนั้นเลย แต่ก็มีภัยพายุหนักๆเข้ามาเป็นเนืองๆตลอดเลยนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พายุเฮอริเคนมาเรียเนี่ยได้ซัดถล่ม Puerto Rico อย่างหนักเลยค่ะ มีผู้คนเสียชีวิตกันเกือบ สามพัน คน แล้วก็เป็นภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดใน หนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยชาว Puerto Rico ประมาณ สองแสน คนได้ย้ายออกจากเกาะนี้ไปเลยค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีไฟฟ้าใช้จนถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยทีเดียวนะคะ การจัดการคนเข้าประเทศในยุคโควิดที่เนี่ยเขามีระบบค่อนข้างสะดวกรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากภายใน สาม วันก่อนเดินทาง เราเข้าไปตรวจ พี ซี อาร์ test จากประเทศต้นทางก่อน พอเราได้รับแจ้งผลตรวจจากทางออนไลน์แล้วอ่ะ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดผลตรวจที่เป็นลบ ก็คือไม่ติดโควิดนะคะ เข้าไปยังเว็บไซต์กระทรวงสาธารณสุขของ Puerto Rico ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะได้รับ คิว อาร์ Code กลับมาเพื่อนำไปสแกนที่ตม.หรือทางออกประตู airport ได้เลยค่ะ
En los lugares que más frecuentas, con nuestras redes.
ตอนนี้กำลังจะไปเช็คอินใน Airbnb นะคะที่เราจองมา ที่นี่แบบอากาศร้อนชื้นชิลมาก สาวที่นี่ก็จะเป็นสาวเม็กซิกันซะเยอะเนาะ เราก็มาถึง Paseo del Morro กันแล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาสร้างปราสาทขึ้นมาอยู่ตรงช่วงแหลม ของเกาะนะคะ ก็จะมีทะเลเนี่ยล้อมรอบ เขาว่ากันว่าตรงนี้เนี่ยเดิมทีเมื่อ สี่ร้อยแปดสิบสอง ปีที่แล้วอะค่ะ จะเป็นแนวกั้นของการสร้างปราสาทขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันกลุ่มคนชาวยุโรปอะค่ะ ที่อยากจะมาครอบครองในเกาะ Puerto Rico นะคะ ทีนี้เนี่ยทางสเปนนะคะ เขาได้ปกครองที่เนี่ยมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วนะคะ เขาก็เลยสร้างพื้นที่ตรงเนี้ยขึ้นมา จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยค่ะ จะเป็นแอ่งคูน้ำนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เขาจะขุดทะเลจากฝั่งนู้น กับฝั่งนี้ ขึ้นมานะคะ น้ำเนี่ยก็จะไหลผ่านเข้ามาทางนี้เพื่อที่ป้องกันข้าศึกศัตรูค่ะ จะมาเข้าปราสาทได้ง่าย ๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็น ปืนแคนนอน ปืนใหญ่อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าปืนอยู่ระยะห่างจากปราสาทก็จะไม่สามารถที่จะ ยิงเข้าไปได้นะคะ
How many months? How many months?
<laughs> Many months already. เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะ เสียค่าเข้า สิบ เหรียญ เราเดินมาข้างในแล้วนะคะ ก็คือว่าจะมีสามธงที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ด้วยกันนะคะ เป็นที่ของประวัติศาสตร์นะคะ ก็ธงแรกนะคะ เรียกว่าเบอร์กันดีนะคะ อยู่ในอาณาเขตปกครองโดยสเปนนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นธงประเทศ Puerto Rico นะคะ ส่วนตรงขวามือเนี่ยก็จะเป็นธงประเทศอเมริกานะคะ
บางคนอาจจะสงสัยทำไมถึงมีธงสามประเทศที่เกี่ยวข้องกับเกาะแห่งนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยชนเผ่าพื้นเพที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ก็คือชาวออโทรอยนี่เอง ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ค่ะอพยพมาจากดินแดนโอริโนโกทางอเมริกาใต้ค่ะ ในปีพศ สองพันสามสิบหก ก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละค่ะ นายคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักสำรวจทางทะเลชาวอิตาลีภายใต้การสนับสนุนของราชสำนักสเปน เขาได้ออกเดินทางจากเมืองคาดิสประเทศสเปนไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอเกาะ Puerto Rico แห่งนี้ ต่อมาหลังจากสนธิสัญญาปารีสเกิดขึ้นนะคะ ในปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่ ห้า บ้านเราอะค่ะ สเปนถูกบังคับให้ต้องสละเกาะกวม ฟิลิปปินส์ และ Puerto Rico นะคะ ให้กับทางอเมริกาเพื่อแลกเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ Puerto Rico ก็เลยกลายเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การควบคุมทางการทหารของประเทศอเมริกาค่ะ สกุลเงินก็เปลี่ยนจากเปอร์โตริกันเปโซไปเป็นดอลลาร์สหรัฐ เสรีภาพในการชุมนุมของนักสื่อสำนักข่าวอะไรต่างๆเนี่ย ศาสนาก็ถูกประกาศให้เป็นคำสั่งค่ะ การให้บริการไปรษณีย์อเมริกาเนี่ยก็ขยายมาถึงเกาะนี้ ยังไงก็ตามนะคะ ชาว Puerto Rico เนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในอเมริกาค่ะ มีแค่สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าของตัวเอง แม้ว่าผู้คนเนี่ยจะพยายามเรียกร้องขอจากรัฐแค่ไหนก็ตาม เนื่องจากเหตุผลว่าชาว Puerto Rico มีฐานะเป็นดินแดนของอเมริกา แต่ไม่มีฐานะเป็นมลรัฐค่ะ Episode หน้าส่งจะพาไปร้านดังที่ขายแต่เมนูช็อกโกแลต ร้านไอติมเจลาโต้อร่อยมาก โรงแรมบูติกที่เก่าแก่ที่สุดในย่าน เดินชมรอบเมืองซานฮวนไปเลยค่ะ Subscribe YouTube กดไลค์กดแชร์ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ